สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องความปลอดภัยในชีวิตนะครับ บทที่หนึ่ง ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุในบ้าน อุบัติเหตุในบ้านนะครับ เป็นภัยที่เกิดจากการกระทำที่ประมาทของสมาชิกในบ้าน หรืออาจเกิดจากสภาพบ้านและบริเวณที่ทำให้เกิดอันตรายได้ สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านนะครับ หนึ่ง บันไดสูงหรือชำรุด สอง จุดธูปเทียนทิ้งไว้หรือจุดไฟเล่น สาม จัดเก็บยาไม่แยกประเภทหรือไม่อ่านฉลากยา สี่ แหย่สัตว์เลี้ยงให้โกรธ ห้า ใช้อุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุด และ หก ใช้ของมีคมไม่ถูกวิธี สอง นะครับ วิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุภายในบ้าน หนึ่ง ไม่วิ่งขึ้นที่สูงหรือลงบันไดหรือปีนป่ายที่สูง เพราะอาจพลัดตกลงมาได้ สอง ใช้อุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้อย่างระมัดระวัง และเมื่อใช้เสร็จแล้วให้นำไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย สาม ไม่ควรจุดไม้ขีดไฟเล่น และต้องดับไฟให้สนิททุกครั้งหลังใช้งานเสร็จแล้ว สี่ เมื่อค้นพบสิ่งของในบ้านชำรุด ควรบอกให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองทราบ ห้า ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จแล้ว โดยให้จับที่ตัวปลั๊กแล้วดึง ไม่ควรใช้มือกระชากสายไฟ หก ไม่วิ่งเล่นในบริเวณที่มีหญ้าขึ้นรก เพราะอาจถูกสัตว์มีพิษกัดต่อยได้ เจ็ด ควรจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ และ แปด เล่นกับสัตว์เลี้ยงอย่างระมัดระวังและไม่แหย่ให้สัตว์เลี้ยงโกรธ <coughs> อุบัติเหตุในโรงเรียน อุบัติเหตุในโรงเรียนนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ซึ่งอาจเกิดจากตัวนักเรียนหรือสภาพแวดล้อมในโรงเรียน สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในโรงเรียน หนึ่ง หยอกล้อเล่นกันขณะขึ้นหรือลงบันได สอง ไม่ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน สาม ใช้อุปกรณ์การเรียนที่ชำรุด สี่ เล่นด้วยความคึกคะนอง วิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียน หนึ่ง ไม่เล่นกันขณะขึ้นลงบันไดหรือปีนป่ายที่สูง เพราะอาจทำให้พลัดตกลงมาได้ สอง ไม่เล่นรุนแรงกับเพื่อนหรือเล่นผาดโผน สาม ไม่นำของมีคมมาเล่น สี่ เก็บเครื่องมือหรืออุปกรณ์การเรียนที่ใช้เสร็จแล้วให้เรียบร้อย หากพบอุปกรณ์ชำรุดให้รีบแจ้งคุณครูทราบ <coughs> ห้า ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน เช่น เดินขึ้นลงบันไดให้ชิดขวา ไม่วิ่งเล่นบนอาคารเรียน เป็นต้น อุบัติเหตุในการเดินทาง อุบัติเหตุในการเดินทาง เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นขณะเดินทางด้วยเท้าตามถนน โดยสารเรือ และรถประเภทต่างๆ ขับขี่ยานพาหนะ เป็นต้น สาเหตุของอุบัติเหตุในการเดินทาง หนึ่ง เกิดจากความประมาท ความคึกคะนอง เช่น ยืนห้อยโหนอยู่บริเวณราวบันไดของรถโดยสาร นั่งบนกาบเรือ เป็นต้น สอง เกิดจากขาดความรู้ความชำนาญ เช่น ผู้ขี่จักรยานที่ยังขี่จักรยานไม่ชำนาญ ผู้เดินถนนที่ไม่รู้สัญญาณไฟจราจร เป็นต้น สาม เกิดจากการไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรหรือข้อบังคับเรื่องความปลอดภัย เช่น ข้ามถนนบริเวณที่ไม่ใช่ทางข้าม ไม่สวมหมวกนิรภัยขณะซ้อนจักรยานยนต์ กระโดดขึ้นเรือขณะเรือออกจากท่า เป็นต้น สี่ การโดยสารพาหนะที่มีผู้ขับขี่เมาสุรา เจ็บป่วย หรือกินยาบางชนิดที่ทำให้ง่วง เป็นต้น อันเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ และ ห้า การเดินทางในขณะที่สภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศที่ไม่ดี เช่น ฝนตกถนนลื่น หมอกลงจัด เป็นต้น สอง วิธีปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยขณะเดินทางด้วยเท้า หนึ่ง เดินบนทางเท้าควรเดินชิดด้านในของทางเท้า แต่ถ้าไม่มีทางเท้า ควรเดินชิดไหล่ทางที่มีรถสวนมา เพื่อให้มองเห็นรถที่สวนมาได้ สอง เดินอย่างเป็นระเบียบและระมัดระวัง ไม่วิ่งเล่นหรือหยอกล้อกัน สาม ควรเดินข้ามถนนตรงทางข้าม เช่น ทางม้าลาย สะพานลอย เป็นต้น สี่ ควรหยุดรอสัญญาณไฟก่อนข้ามถนน เมื่อจะข้ามถนนควรมองว่ารถมาทางใด และรอให้แน่ใจว่าไม่มีรถ หรือรถหลุดหรือรถหยุดแล้วจึงข้ามถนน ห้า ขณะเดินตามถนนในเวลากลางคืน ควรสวมเสื้อผ้าสีสว่าง หรือสีขาว เพื่อให้ผู้ขับขี่มองเห็นได้ชัด สาระน่ารู้นะครับ สัญญาณไฟที่นักเรียนควรรู้จักนะครับ มีดังนี้ สัญญาณไฟจราจร เป็นสัญญาณที่ใช้ควบคุมการจราจรนะครับ สีแดงนะครับ หมายถึงรถทุกคันต้องหยุดนะครับ สีเหลืองหมายถึงรถทุกคันเตรียมจะหยุด สีเขียวหมายถึงรถทุกคันผ่านไปได้นะครับ และสอง สัญญาณไฟคนข้าม เป็นสัญญาณที่ใช้ในการข้ามถนนนะครับ สีแดงหมายถึงห้ามข้ามให้รถไปก่อนนะครับ สอง สีเขียวหมายถึงข้ามถนนได้นะครับ สาม วิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยขณะโดยสารรถประจำทาง หนึ่ง รอรถบนทางเท้า หรือป้ายที่รอรถโดยสารประจำทาง สอง รอให้รถหยุดก่อน ขึ้นหรือลงรถ และขณะลงต้องก้าวเท้าซ้ายก่อน เพื่อไม่ให้เสียหลัก สาม ขึ้นหรือลงรถอย่างเป็นระเบียบ สี่ ขณะรถแล่นให้จับราวหรือพนักพิง และไม่ยื่นอวัยวะออกนอกรถ สี่ วิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยขณะโดยสารรถไฟฟ้า หนึ่ง รอรถไฟฟ้าหลังเส้นหรือลูกศรสีเหลือง รอให้รถหยุดสนิทและคนโดยสารออกมาจากรถก่อนจึงขึ้นรถไฟฟ้า สอง นั่งหรือจับราวให้เรียบร้อยขณะรถไฟฟ้ากำลังแล่น สาม ควรอ่านการแจ้งเตือนเหตุบนรถไฟฟ้าให้เข้าใจ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้สามารถปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัย ห้า วิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยในขณะโดยสารรถจักรยานยนต์ หนึ่ง สวมหมวกนิรภัยที่มีมาตรฐานความปลอดภัยให้เรียบร้อยทุกครั้ง ขณะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ สอง หาที่ยึดเกาะให้แน่นขณะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ หก วิธีปฏิบัติตน เพื่อความปลอดภัยขณะขี่รถจักรยาน หนึ่ง ตรวจสอบสภาพรถจักรยานให้อยู่ในสภาพที่ดีก่อนนำมาขี่ สอง ขี่รถจักรยานในช่องทางเดินรถจักรยานหรือชิดด้านซ้ายของถนน สาม ไม่ขี่จักรยานด้วยความเร็วสูง ผาดโผน หรือหยอกล้อเล่นกันขณะขี่รถจักรยาน สี่ ขณะขี่รถจักรยานควรให้สัญญาณมือ ขณะเลี้ยวหรือเมื่อต้องการหยุดรถ เจ็ด วิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยขณะโดยสารเรือ หนึ่ง ยืนรอเรือบนท่าเทียบเรือและรอให้เรือจอดสนิทก่อนลงเรือ สอง เมื่อลงเรือแล้วควรเดินเข้าไปนั่งหรือยืนในตัวเรือ และยึดจับให้มั่นคง ไม่ควรนั่งที่กาบเรือ สาม เมื่อต้องโดยสารเรือทางไกล ควรสวมเสื้อชูชีพ หรือนั่งใกล้อุปกรณ์ช่วยชีวิต สี่ ขณะขึ้นจากเรือควรรอให้เรือจอดเทียบท่าให้สนิท แล้วก้าวขึ้นจากเรืออย่างระมัดระวัง การขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุ เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับตัวเราหรือผู้อื่น เราควรจะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นด้วยวิธีต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง คุณครู หรือผู้ใหญ่ ซึ่งถ้าบุคคลเหล่านี้อยู่ไกลจากที่เกิดเหตุ อาจจะร้องตะโกนเพื่อให้ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงช่วยเหลือ สอง แสดงท่าทางสัญญาณ เช่น โบกมือ ตบมือ โบกผ้าไปมา เป็นต้น สาม โทรศัพท์แจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือหน่วยงานที่ใกล้เคียง เช่น สถานีตำรวจ หน่วยดับเพลิง เป็นต้น โดยแจ้งลักษณะที่เกิดเหตุและสถานที่เกิดเหตุ ต่อไปเป็นการบ้านนะครับนักเรียน การบ้านนะครับ ให้นักเรียนระบายสีสัญญาณไฟจราจร และอธิบายความหมายของสีแต่ละสีลงในสมุดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียน